ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ พามาดูอิตาชินะครับ ห้า จี ZX สองร้อย ก็ ดูนะครับดูสภาพนะครับรถยังใหม่ๆนะครับ แต่ว่า ชั่วโมงการบินนะครับ ห้าพันห้านะครับ เหมือนรถใหม่แกะกล่องเลยครับ ก็คนขับนะครับรักษารถดีมากเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ไปเคลียร์หลุมนะครับ ไปกลบหลุม เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูหน้านะครับ ก็มีดีอ่ะสูนี้ด้วยนะครับ มาดันดินนะครับ ดูอีซูซูนะครับโรงเจ็ดศูนย์นะครับตอนนี้กำลังยกล้อนะครับ ดูนะครับยกล้อนะครับยกล้อคาอยู่เลยนะครับ ดูนะครับเจ้าอีซูซุ GXZ นะครับสองเจ็ดศูนย์ตอนนี้ยกล้อนะครับ ก็ อิตาชิ อาร์ จี นะครับกำลังเขี่ยดินนะครับ เขี่ยดินออกจากดำนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แม่อาปาน่าจมูกครับอิตาชิ บูมามนะครับเหมือนเหมือนรถใหม่นะครับเหมือนรถประมาณห้าสิบชั่วโมงนะครับโอ้ลงแล้วครับ โอ้ แล้วครับ GXZ สองเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูอิตาชินะครับอิตาชิอาชีก็ ทำการกลบหลุมนะครับ ดูนะครับรถอาปาน่าจมูกเหมือนไม่เลยครับเหมือนแกะกล้องนะครับ ดูครับบูมามนะครับสีเหมือนกับรถใหม่เลยครับ ก็ มองดูผิวเผินนะครับก็ รถใหม่นะครับ แต่เจ้าโมงนี่ก็อาปาน่านะครับ HITACHI ZX สองร้อย อา จี ครับ ดูนะครับเหมือนไม่เลยนะอิตาชิ ก็บ่อนี้ก็อิตาชินะครับเยอะนะครับประมาณห้าหกคันนะครับก็ เป็น เซเล็กอาชีนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าอิตาชิคลองบ่อครับ ดูนะครับดูรถนะครับเหมือนรถใหม่นะครับมองไปมองมา อาปะหน้าจะบง ก็รุ่นนี้ใจ roller นะครับ ก้างละ ด้านล่างเก้าเอ่อด้านล่างเจ็ดตัวนะครับด้านบนสองนะครับรุ่นนี้ใจ roller นะครับแทน carrier นะครับ ช่วงล่างค่อนข้างยาวนะครับ บดนะครับบดอัด ก็ตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องกันมานะครับก็ให้มาถ่ายรถขุดนะครับก็คลิปนี้ก็จัดให้เลยนะครับ โอ้ยพุ่งกีค่อนข้างจะสั่นนะครับ บดนะครับบดอัด ก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ